วิทยุราชมงคลธัญบุรีนำเสนอเรื่องราวไลฟ์สไตล์เกร็ดความรู้สาระที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่เชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นก่อนกับยุคปัจจุบันย้อนรอยทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในความทรงจำที่ปัจจุบันถูกลืมเลือนกับรายการเรื่องเก่าที่เรารักดำเนินรายการโดยชาวลิตอรุณทัศน์ทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมดีเจตุ้ยชวลิตอรุณทัศน์และรายการเรื่องเก่าที่เรารักกลับมาพบกับทุกท่านในวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้แล้วนะครับแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับดร.โก้หรือน้องโก้ของเรานะครับสวัสดีครับโก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
้ เช่นเคยครับดร.ธีรศักดิ์พัน
ทุ
ธุจริยา
ถูกสักที4เทปแล้วเนี่ย
จะไปนึกถึง
จนสิ้นเดือนแล้วเนี่ย
ต้นตะการ
เออ ขอบคุณมากครับพี่ตุ้ยที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญพูดกันตลอดทั้งเดือนนี้เลย
ครับ ใช
แล้วก็หลายๆคนก็จะแบบว่าได้ย้อนความทรงจำกันไปแบบขำๆมันๆเนาะ
่ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารัก
ใช่
ของโก้แล้วก็เพื่อนๆร่วมวงการนะฮะ
ใช่
แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างสีสันสร้างความสดใสให้เป็นการต้อนรับปีใหม่ 2567 โก้เป็นแขกรับเชิญคนแรกของปี
67 ครับ
นะครับเป็นเทป
ดีใจมากเลย
ที่เปิดศักราชของเราครับ
ครับหวังว่าโอกาสหน้าขอมาเป็นดีเจบ้างนะคะขอมาเป็นดีเจบ้างนะครับ
นั่นไง นั้นพี่ขอ
เริ่มอกตัญญู
ผันตัวไปจัดรายการที่มายาชาแนลแทนโก้นะ
อ๋อไม่ได้อยู่แล้ว
เอาจริงเหรอ โกรธอะตอนนี้อยู่รายการไหนอ่ะเดี๋ยวต้องถามก่อนที่จะไปกลับเข้าไปเรื่องนึงต้องถามก่อนว่าตอนเนี้ย โก้ทำอะไรบ้างตอนนี้
คือตอนนี้นะต้องบอกว่าผันตัวมา รับบทเป็นนักแสดง ท่านหนึ่ง
อืม
คือหลังจากที่เราแบบว่ากลับมาเล่นละครในช่วง3 ปี 4 ปีเนี่ยนะก็จะแบบว่า มีละครที่ on air รอก็คือ Time the Series หรือว่า Time ผ่านเวลา เป็นซีรีส์นะฮะออกอากาศทางช่อง 3 ช่วงประมาณ 4 ทุ่มกว่าก็น่าจะช่วงนี้แหละ
ช่วงต้นปี
ใช่แล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเรื่องลุมพินี
อุ้ยดูเป็นนักมวย
ใช่
เป็นหนังของใครเป็นหนังแนวไหน
ของคุณแอม ณัฐฐาชาเลขาหรือน้องพี่โดโด เขามาทำหนังเกี่ยวกับแบบว่า
แอม
ซอฟต์พาวเวอร์
เป็น
เกี่ยวกับมวย
ผู้
มาเป็นผู้จัดแล้ว
นักสร้างเหรอฮะ
ใช่
เป็นหนังน่าจะดราม่าหน่อยไหมฮะ
ใช่ เป็นแบบว่า เหมือนแบบนำมวยไทยอ่ะ มา ยำใหม่ให้เกิดสีสันในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม
อืม
ได้พระเอกลิเก2คนดังมากอุ้ยเขามีแฟนคลับเยอะแยะ
อืม เหรอฮะ
ใช่มาเป็นพระเอกแล้ว
แต่ไม่ได้เป็นนักมวยจริงๆอ๋อ
ไม่ เขาก็มาเรียนมวยไทยแล้วก็มา ต่อยมวยกัน
อืมเราก็เล่นเป็น
ก็เล่นเป็นเจ๊คิมมั้งเป็น
เจ๊คิม
เจ๊คิมแล้วก็ต้องแบบกับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ๊คิมของเรานะไม่ใช่เจ๊คิมนักร้องนะ
ไม่ใช่เจ๊คิมที่ ไม่ใช่เจ๊คิมที่แบบว่านักร้องนะ
<laughs> เดี๋ยว
แต่เป็น love scene ด้วยนะกับนักมวยไอ้อุ้ยข้อห้ามพูด
เฮ้ยจริง จริงว่าจริงว่า
อุ้ยมันเป็นความลับของรถ spoil
โอ้ โห
แล้วก็ในบทTime The Series นี่ก็จะเป็นเจนกแก้ว จริงตอนนั้นก็เป็นเจ๊พอลล่าแล้วมีปักโก้
เออสมควร เจนกแก้วนี่เหมาะกับคุณมากนะโก้สนใจ
ใช่ต้องเป็นคนพูดน้อยถึงจะใช่
จริงเปล่า ไม่ใช่เหรอ นกแก้วนกขุนทอง
ใช่ถ้าพูดน้อยต้องเป็นนกเงือก <laughs> เจนกเงือกอย่างนี้เนาะเออ
นกเฉยๆไม่ดีนะ
ใช่แต่ไม่เป็นไรที่ร้านบ้านราขายก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนกค่ะ
เราจะไม่ได้อะไรเลย อ่า
มากินแล้วไม่นก
ขายขายของ
ใช่ค่ะชีวิตก็แบบว่าทำทั้งในวงการด้วยแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวอย่างธุรกิจส่วนตัวนี่ก็คืออย่างทำเครื่องสำอางโครีซีรั่มครีมหน้าเด้งทำมา25ปีแล้ว
อันนี้ อืม มีอะไรบ้าง อ่า
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนี้น้ำปลาร้าปาโก้นี่ก็เพิ่งทำมาได้ประมาณ 2-3 ปี
โอ้
ส่วนอื่นๆก็จะมีแบบอพาร์ตเมนต์นะฮะโครีเพลสแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนกพระราม 9 ซอย 51 แล้วก็ยังมี
ครับ
ทำผลิตภัณฑ์ให้กับพวกศิลปินดาราด้วยกันอย่างเช่นคุณนุกสุธิดาทำแบรนด์สุปรีทำกับคุณอ๋อมอรรคพันธ์โอเนะทำกับน้องแชปน้องหลุยผลิตภัณฑ์โปรแคร์โปรตีน
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นงานที่เราถนัดอยู่แล้วในเรื่องของภาคธุรกิจ แล้วก็เอาดารามาผสมผสานในการมาเป็น partner กัน
หมายถึงเราลงทุนร่วมกันใช่ไหม
ใช่ก็คือแบบว่าทำด้วยกันเลยอย่างเงี้ยพูดง่ายๆว่าเหมือนกับชีวิตเราอ่ะ มันก็วน loop กันอย่างนี้แหละในวงการบันเทิงเนาะ
อืม
เช่นแบบว่าเล่นละครไปเล่นหนังไปเป็นพิธีกรไปเล่นละครเวทีถ่ายแบบขายของในช่องทีวีต่างๆมันก็วนไปวนมาวนไปวนมาแต่ในช่วงนี้จะหนักในเรื่องกลับมาการแสดงมากขึ้น
ครับ อื
แล้วก็บทที่ได้รับก็คือเป็นผู้หญิง
ม โอ้โห
หมดทุกเรื่องเลยตั้งแต่เล่นมา10 ปีหลังนั้นเล่นแต่เป็นผู้หญิงก็เลยคิดว่า หรือว่าเราต้องมาทางนี้ เด็กซีรีส์วายเขากลุยทางมาให้เราเยอะแล้ว
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นการ repositioning หรือว่ามีแบบ repackage ใหม่ทำให้ได้แบบมีช่องว่างเล็กๆให้พี่โก้ธีรศักดิ์ได้หยัดยืน
โอ้โห ฟังแล้วอย่าเพิ่งหมั่นไส้นะครับคุณผู้ฟัง
ชีวิตต้องการความหมั่นไส้
โอ้โห
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เรียกไปเล่นก็คือเล่นให้หมั่นไส้
เป็นตัวร้ายใช่ไหมเราน่ะเป็น
เป็นนางเอก
ลักษณะเดี๋ยวก่อนเอาช่วงไหนมาเป็นนางเอก
เวลาใครถามตอบทุกเรื่องเป็นนางเอกหมดเลยนะ
ส่วนไหนครับที่ดูเป็นนางเอก
ก็ใครดูไม่ได้สนใจฉันเป็นนางเอกอะ
<laughs> คุณน่ะตัวร้ายชัดๆใช่ไหมอือหือ
จริงเหรอครับพี่ เป็นคนดีนะ
เออ
แต่หน้าไม่ให้ใช่ไหม
<chuckles> ไม่ให้ครับ
หน้าดูแล้วแบบมันต้องมีแผนชั่วอะไรอย่างเงี้ย
ถูกถ้าย้อนกลับไปนี่เทียบได้กับคุณจอมใจจรินยุคนู้นเลยนะครับโอ้ <laughs> เดี๋ยวพูดถึงวันที่ค่าย
ขอบคุณมากค่ะ อ่าฮะ
คีตาปิด
คราวที่แล้วเนาะ
คราวที่แล้วไม่ใช่ตะกี้อาใช่
พูดถึงเรื่องค่ายสนุกติดใจใช่ไหม
ติดใจพี่เคยเชิญยุ้ยเคยเชิญทีสเกิร์ตมาแล้วเขาก็บอกวันนั้นอ่ะเขาร้องไห้เลยนะ
เออ
เออ
อุ้ยตายในขณะที่
<laughs> คุณวิ่งหาของกันนะเขาร้องไห้เสียใจแต่เขาบอกว่าเขาก็ไปหาโปสเตอร์ไปอะหารูปตัวเองกันแต่คุณหยิบว่าคุณหยิบของใครก็ไม่รู้
เออ เออ
วันนั้นเรา
แล้วก็คิด
<chuckles> เราคือศิลปินอยู่ในบริษัทกันหมดวันนั้น
ก็เยอะนะเยอะเยอะก็หลายเบอร์
สมัยก่อนในค่ายคีตาเป็นค่ายที่ดังมากนะครับแต่ทีเนี้ยคีตาอย่างที่บอกมันมีหลายยุคมียุคแรกยุคกลางยุคหลังยุคสุดท้าย
ค่ะ อืม
เนาะ
จริงๆแล้วก็โก้อยากจะแบบขมวดได้ว่ามันเป็นสองยุคใหญ่ๆดีกว่า คือยุคที่เป็นแบบคีตาเรคคอร์ด คือยุครุ่นใหญ่พวกเป็นสิงสาราสัตว์ต่างๆแมงมุมจิ้งจอกป่าหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม <laughs>
แล้วก็ยุคที่สองก็เป็นยุคลูกกวาด ก็คือยุคเนี่ยแหละชุกโก้
เป็นคีตาเอนเตอร์เทนเมนต์
ยุคแบบว่า
อืม
เขาเรียกแอนเดรียทีสเกิร์ตยุ้ยปัทมวันอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
แต่จริงๆแล้วอันที่สามเนี่ยบริษัทเจ๊งไปแล้วนะ และถึงเรียกได้ว่ามีการแบบเหมือน พยายามจะ reform บริษัทขึ้นมาใหม่
อืมครับ
แต่ก็มันก็ไม่แบบมันไม่ได้ work อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เลยแบบ ถ้าเกิดจะให้นับจริงๆก็ นี่แหละประมาณ สองยุคเนี้ย
สองยุคถามจริงอยากร้องเพลงอยู่ไหม
ถามจริงว่าอยากร้องเพลงอยู่ไหมต้องบอกว่าเราจุดเริ่มต้นเกิดจากการร้องเพลง
ครับ
เนาะแล้วก็ เราก็เคยแบบ ออกอัลบั้มมาสองอัลบั้ม
อืม
ออกอัลบั้มก็คือเรียกได้ว่า10เพลงอะเนาะหลังจากคีตาก็จะเป็นรถไฟดนตรี
ครับ
นะก็ออกมากับพี่ระยาน่าจะเป็นมันปี2001 2002นี่แหละ ออกมาอีกอัลบั้มหนึ่ง
ไปออกกับรถไฟดนตรีได้ยังไง
คือมีรุ่นพี่ชื่อพี่ปุ๊
เออ
พี่ปุ๊สุวิสุทธ์เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเป็นรุ่นพี่ เซเลบอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วเขาก็เห็นว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงเขาก็เลยพาเราไปเจอพี่ระยา แล้วพี่ระยาก็บอกว่าเออ
อืม
สนใจอยากทำไหมเขาอยากจะทำให้ก็เลยทำ ออกมาอัลบั้มหนึ่ง
อืม อืม
ก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะ
ครับ
คือยุคนั้นก็แบบ กระแส alternative เหรอ
อืมอืม
มันอาจจะแบบมันจะฮิตอะ
ใช่
แต่ของเราจะเป็นลักษณะแบบเป็นแบบ pop dance เป็นลาตินเป็นฟังก์เป็นอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบกลางๆแต่ด้วยความที่
อืม
เราสามารถแบบยืดหยุ่นในวงการบันเทิงอะ
ครับ
เล่นไอ้นี่ต่อไอ้นั่นไปทำนู่นทำนี่ก็เลื่อยเปื่อยแล้วก็มีทำ เป็นเขาเรียกว่าเหมือนซิงเกิลอะทำเอง
ทำเอง
3 เพลง
อืม
ทำออกมาปุ๊บถ่าย MV จัดการเพลงละ300,000ใช้เงินตัวเองทุ่มทุนปุ๊บวางแผนปั้ง
<chuckles>
2011
อืม
น้ำท่วมเต็มไปหมดเลย ว่าน้ำท่วมทั้งแผ่นดินคนไม่พูดถึงกูเลยพูดแต่เรื่องน้ำท่วม ก็ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นรองขาโต๊ะใครหรือเปล่า ก็มีไปโหลดฟังได้นะฮะ
สามเพลงใช่ไหมฮะ
ใน YouTube หรือในอะไรเงี้ยโก้ธีรศักดิ์แฟนเพจใน
อืม
Facebook อะไรก็มีก็ลองไปดูได้ก็มีเพลงหลงลมชมเงา มาร้องไห้กันเพลงมาร้องไห้กันเถอะเพลงโปรโมทเป็นไงล่ะมึง
ได้ร้องไห้
ร้องไห้เลยเสียเงินเสียทองน้ำตาไหลกันทั้งหมดเลย ทั้งแผ่นดินท่วมร้องไห้เป็นท่วมไปหมดเลย จบเลยเราก็เลยคิดว่า พักก่อนดีกว่าไหมแต่ก่อนหน้านี้ก็มีร้องเพลงประกอบภาพยนตร์
อืมอืม
ของดารามซาร่าเอาเพลงพี่เจี๊ยบวัฒนาอาริยวัฒนะ
วัฒนา เออ
มาร้องเพลง Postcard from Nowhere แล้วก็มีเพลงประกอบละครก็เคยร้องบ้าง
อืม
ก็ร้องมาร่วมประมาณ30เพลงอะ
อื
ในชีวิตนี้นะแต่ก็คือในอนาคตเนี่ยก็ยังไม่แน่นอนเพราะว่า
มครับ
เราเหนื่อยอะเหนื่อยกับการที่จะต้องแบบ
ทำเพลงเอง
ไอ้หลังทำเพลงเนี่ยเหนื่อยที่จะต้องคอยวิ่งโปรโมทต้องแบบสารพัดทุกสิ่งอย่างดังนั้น ตอนนี้ก็ร้องเพลงใน TikTok ไปก่อนแล้วกัน4 ทุ่มร้องฟรีได้รับเป็นดอกไม้บ้างเป็นของขวัญบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปร้องตามงานอีเวนต์บ้าง
<laughs> อ่า
ก็ ไม่ได้ซีเรียสถึงจุดๆนั้นน่ะเอาเป็นว่า ถ้ามีอะไรสนุกสนุกก็ทำ
อืมเอาละครับวันเนี้ยถ้าเรามองบทบาทของโก้เนี่ยอย่างที่บอกคือเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งนักธุรกิจถ้าพี่จะถามว่าความยากง่ายของ
ครับ อือหือ
อาชีพนักแสดงกับนักธุรกิจเนี่ย
อือหือ
อันไหนยากง่ายหรือแตกต่างกันยังไง
ก็ว่า ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันมีความแน่นอนและไม่แน่นอน
อืม
ในตัวของมันเองก็เปรียบเหมือนชีวิตของเราเนี่ย มันไม่มีความแน่นอนหรอก ไม่มีอะไรที่จีรังถาวร
ครับ
ไม่มีอะไรที่แบบว่า งานเริ่มต้นแล้วไม่มีงานเลี้ยงเลิกลา
อ่า
มันเป็นวัฏจักรของมันแต่ในช่วงที่เราทำงานตรงจุดๆนั้นเรารับผิดชอบงาน
ใช่ อืม
ที่ได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุด
ครับ
และเราทำความเข้าใจกับมัน เราก็จะมีความสุขแต่ก่อนเคยจัดรายการวิทยุ แล้วเขาประกาศว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ ตอนนั้นก็จัดรายการลูกทุ่งรักไทยหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
เออ
ก็ไม่เข้าใจอะอยู่ๆมันจะเอากูออกได้ยังไงอะอยู่ค่ายเจ๊งร้องไห้สุดฤทธิ์เรามีความผูกพันกับคนฟัง
เออ เออ
แต่พอถึงเวลาปุ๊บ รายการนี้ โดนแบบว่าเปลี่ยนย้ายเวลาหรือโดนตัดสถานีอะไรก็แล้วแต่เสียใจร้องไห้เป็นเด็กๆอะจบอีกแล้วแต่ที่ไหนได้เวลามันผ่านไป
อืม ครับ
มันคือวัฏจักร มีเกิดมีโตมีตายแล้วก็ดับไปมันเป็นเรื่องธรรมดา
เออ ครับ
เรายอมรับกับสภาพปัจจุบันน่ะแล้วก็ทำวันนี้ให้เรามีความสุขทุกวันดีกว่า
อืม ครับ
อย่าไปคิดอะไรมากแล้วก็ความยากง่ายบอกได้เลย ความจนยากลำบากที่สุด ดังนั้นถ้ามีงานจงทำงาน
อืม
หาเงิน อย่าขี้เกียจ
ครับ
แล้วก็อย่าเลือกงานเยอะเพราะว่าไม่มีใครที่
ครับ
ไม่แทนใครไม่ได้อะ ขาดเราเขาก็อยู่ได้
อืม
อย่าคิดว่าเราคือตัวเอก number one
อืม
เราเรื่องเยอะเขาก็เปลี่ยนคนเท่านั้นเอง เพราะไม่งั้นโลกนี้มันโตไม่ได้จนถึงวันนี้หรอก เราตายก็ต้องมีคนอื่นมาทำแทน ดังนั้นอย่าเรื่องเยอะ ทำตัวง่ายๆ
ง่าย
อะไรก็ได้ รักษาฐานลูกค้าให้มั่น มีความกตัญญูกตเวทิตาต่อลูกค้าและแฟนคลับ
ๆ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนตัว
อ่าฮะ
แอบถามว่าในวงการเนี่ยมันมีคนที่เรื่องเยอะเคยเจอไหมแล้วแบบถ่ายละครอยู่หรือถ่ายหนังอยู่อยู่เปลี่ยนตัว โก้เองเคยมีประสบการณ์ร่วมงานกับคนแบบนั้นมีใช่ไหม
เคยโดนตัวเองเปลี่ยนตัวด้วย
หมายถึงตัวโก้เองเหรอ
ใช่ เคย
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คือตอนนั้นน่ะ เหมือนกับว่า ได้คุยกันว่าได้รับบทตัวนี้
เออ
แล้วก็ไปคุยเสร็จตอนสมัยแบบนานมากนะ สมัยเด็กๆเลยอะ แล้วก็
สมัยเราเป็นพระเอกใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ได้รับบท แล้วก็จะถ่ายวันมะรืนละ
เออ
ถ่ายวันมะรืนนะ แล้วก็ เสร็จปุ๊บ มีคนมาบอกว่า มีคนหนึ่งได้รับบทเดียวกับเราเลย แล้วถ่ายวันมะรืน
เอ้า
เราก็งง อ้าว แล้วให้บทเรามาแล้ว
เออ
แล้วคุยแล้วไปพบตัวแล้ว แล้วเปลี่ยนตัวทำไมไม่บอกเรา
เออ
แล้วพอถึงเวลาปุ๊บ เราก็เลยโทรไปที่แบบเหมือนทางแบบคนที่เขาให้งานมาอะไรเงี้ยว่า
ครับ
แบบทำไมทำแบบเนี้ยเราแบบ
นั่นน่ะสิ
อุตส่าห์ตั้งใจทำกับโปรเจกต์นี้นู่นนี่นั่น
เออ
ก็คือแบบ
มันเกิดอะไรขึ้น
เราก็ไม่รู้อะ
เขา
อารมณ์ว่าแบบ เขาคงคิดว่ามันมีคนที่น่าเหมาะสมกว่าเรามั้ง
คือเขาไม่ได้บอกเหตุผลเรา
แต่สิ่งที่เราเสียใจคือ
อืม
ทำไมเราต้องมารู้เองว่าเราถูกเปลี่ยนตัว โดยที่เขาควรจะบอกเราว่า เอ้ย
ใช่
แล้วมันอีก2วันจะถ่ายแล้วอะ แล้วให้เรา
อืม
ดูบทเรียบร้อยแล้วอะ
เออ อือฮะ
สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราก็บอกไอ้คนที่มาติดต่อเลยว่า ฉันขอไปต่างประเทศแล้วนะ
อ้าว
ฉันอับอาย
<laughs>
ฉันมีความรู้สึกว่าฉันอับอาย ฉันจะไม่อยู่ในวงการแล้ว
เดี๋ยว
จริงๆ ฉันอายคน เพราะเธออย่าลืม บทเนี้ยมันแม้ว่าจะได้รับมานานแล้วก็ตาม ฉันได้เล่าไปเยอะมาก แล้วอยู่ๆ ฉันไม่ได้เล่น ฉันขอไปคลอดลูกที่เยอรมันแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่ เพราะฉันอับอาย แล้วเขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเรื่องใหม่ให้เลยนะ ให้เล่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็ฉันบอกฉันไม่สามารถมีหน้ามีตาได้หมดละ เพราะฉันเล่าให้ทุกคนทั้งหมู่บ้านตำบลจังหวัดฉันเล่าไปเยอะมากว่าฉันจะได้เล่น สรุปฉันก็ได้ละครเรื่องใหม่
โอ้
ทันที
หมายถึงว่าเราก็ไม่ไปเมืองนอกกันสิใช่ไหม
ก็ได้ใหม่แล้วไง แต่เป็นไงฉันขอไปคลอดลูกแบบนี้ฉันอายคนฉันท้องอย่างเงี้ยฉันก็เลย
<laughs>
นั่นแหละแล้วก็แบบแต่ก็ที่ถามว่ามีประสบการณ์ไหมว่าเห็นคนเปลี่ยนตัว กูนี่แหละ โดนเปลี่ยนมาแล้วแต่ก็สมัยนั้นมันไม่ได้มีสื่ออะไรมันไม่แบบแล้วเราก็จะนำความอายไปเล่าให้คนอื่นฟังว่ากูโดนถอดนะ ก็ไม่ใช่ดังนั้นเก็บไว้ในใจ แล้วก็ฟูมฟายให้เขาเห็นความสำคัญแล้วเขาก็เรียกเราไปเล่นเรื่องใหม่
แต่เป็นผู้จัดเดิมไหมหรือว่า
คนละผู้จัด
อ๋อ
แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันฝังอยู่ในใจ ว่า ครั้งที่เราเจอผู้จัดคนนี้ แม้เราจะคุยต่อหน้าดีแต่ลับหลังเรายังคงฝังในใจว่า มึงเคยถอดกู
ไม่แล้วตัวนักแสดงที่ไปเล่นแทนเราอะเคืองเขาไหม
อ๋อทุกวันนี้เขาก็ไม่อยู่ในวงการนะ ก็เฟดหายไปแต่เรายังคงเจอจรัสฟ้าประกาย
ไม่ได้ อ่า เป็นเจ๊
แข่งอะไรแข่งได้
อย่ามาแข่งกับเจ๊พอลล่า
เจนกแก้วด้วย ปะโก้ด้วยนะคะแข่ง
อ่าเจ๊คิมด้วย
ทุกอย่างเลยค่ะก็เอาเป็นว่า
เออ
มันเวลาเราอายุมากขึ้นน่ะเราจะมาสละตะในเรื่องแต่ละเรื่องชีวิตในแต่ละช่วงเวลาช่วงไหนเราขี้เม้งขี้วีนช่วงไหนเรางี่เง่าช่วงไหนเราฉลาดช่วงไหนมันมีหมดอ่ะ
มีไหมมีวีนมีเม้งมีวีนคนอื่นไหม
มี
ทีมงานเหรอหรือยังไง
มี
คุณทำอะไรเขา
ตอนเล่นคอนเสิร์ตมีไอ้นี่ไง
เอา ไหนบอกเป็นคนเรียบร้อย
ไม่มันมีอยู่ตอนนึงคือ เหมือนกับว่า เราไปแอบรับจ็อบ
เออ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็
นี่เราผิดนะเนี่ยไปแอบรับ
ใช่เรารับผิดแต่คือในคิวงานเราไม่มีงานถูกไหมว่างก็ไม่เห็นหางานให้กูดีกว่าแต่มีคนติดต่อมาว่าให้ไปร้องเพลงที่นี่ได้ไหม
ไม่แล้วเขาติดต่อเราโดยตรงไม่ผ่านบริษัทอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สมัยก่อนมันมีเขาเรียกว่าดารารับฝิ่นใช่ไหมการรับฝิ่นบางทีเนี่ยเราก็แบบว่าไม่ต้องบอกบริษัท
แล้วเขาไปดันด้นหาเบอร์เรามา
แล้วแต่ปุ๊บเราก็โอเคตกลงเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ต้องเป็นวงนะเป็น
เออ
backing track ก็ได้หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็จะแบบเราก็รู้แล้วเดี๋ยวเรามีงานที่นี่ ไปไปมาผู้บริหารเรียกพบ ผู้บริหารเรียกพบแล้วลงไปปุ๊บ ไปแอบรับงานที่ไหนมา คือหายแล้วรู้ได้ยังไงแล้วรู้ไหมอ่ะว่าวันที่ไปเล่นอ่ะฝั่งตรงข้ามเขาเอาฝันดีฝันเด่นไปแล้วโอ๊ยไปแล้ว ทางผู้ไอคนที่มันจ่ายเงินตรงกับบริษัทก็คงแบบว่าไป complain บริษัทแล้วว่าคุณขายงานอย่างนี้ได้ไงขายศิลปินตัวเองมาชนกัน2เบอร์เนี่ยแล้วก็
เออ เออ
โอ๊ยขอโทษด้วยครับเนี่ยแล้วที่ไหนได้แล้วก็หันไปมอง AE นี่เองที่มาฟ้อง
<laughs>
จำได้เลย
แล้วทำยังไง
แล้วปุ๊บเราก็โอเคแล้วเราก็โอเคจบนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วAE คนเนี้ย มันขี้ฟ้องมาก ทำอะไรก็ชอบฟ้อง ตอนนั้นเราก็เจอ <laughs> เคยเจอนะ แล้วก็เคยแบบว่า กล่าวคำบรุษวากับเขาไปจริง
จริงเหรอ
คือแบบว่า
ในตอนนั้นเลยใช่ไหม
หลังจากนั้นสิในนั้นผู้บริหารจะดูเราแย่
อ๋อ
<laughs> แล้วเราก็เจอ อะไรอย่างเงี้ยเราแบบพูดแบบว่า พี่ ทำไมเป็นคนชอบ แล้วเวลาเรากลับไปคิดเนี่ยจนทุกวันนี้เรากลับมา ทำไมเราเป็นคนหยาบคายอย่างนี้สิ่งที่มึงทำคือมึงผิด
เออ
มึงผิดทุกประตูแล้วมึงยังไปด่าเขาอีก
อย่าคิดมากนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา <laughs> มันเป็นธรรมชาติของเรา
เราก็เลยคิดว่า
เออ
เราไม่ควรอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้ ก็ตามตัวพี่คนนั้นก็ไม่เจอแล้ว
เออกำลังจะถามว่าเจอเขาอยู่ไหม
ตั้งแต่บริษัทแยกย้ายกันไปนะคะยังไงท่านฟังอยู่ก็ กราบขอประทานอมภัยมาโดยที่ด้วยแล้วกัน
<laughs> เขาอาจจะสาปแช่งเราอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งของโลกนี้แหละ
เขาคงว่านี่ทำไมเด็กที่มันเรียบร้อยอะแต่มันด่ากูได้แสบแย่ไปเลย
<laughs>
อะไรอย่างนี้
นี่ไง บอกแล้วบอกเป็นคนเรียบร้อยโอ้
ก็ใช่ไง
เอาล่ะอ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายเราให้โก้ได้ฝากผลิตภัณฑ์แล้วก็ผลงานต่างๆของโก้ให้คุณผู้ฟังได้รับทราบ
ค่ะ ก็ ฝากขอบคุณก่อนนะขอบคุณพี่ตุ้ยที่แบบให้โอกาสมาพูดคุยกันตลอดเดือนนี้
โอ้ ขอบคุณโก้ด้วยครับ ครับ
แล้วก็ได้มาเจอ แฟนๆที่กำลังชมอยู่หรือว่าร่วมสนับสนุนก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากติดตามผลงานของโก้เนี่ยก็ไปตามช่องทาง
ครับ
Instagram Facebook TikTok Twitter Threads หรือว่าในอะไรก็แล้วแต่ก็แบบ
ครับ
Kory Secret แค่นี้เอง KORY แล้วก็ Secret เนาะก็ไปดูใน
อืม
ID ต่างๆก็จะมีคลิปวิดีโอสิงอยู่ในโซเชียลต่างๆผลงานก็จะคอยอัปเดตตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วส่วนใครอยากจะ
อ่า
ร่วมซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าร่วมทำธุรกิจกับโก้อะไรเงี้ยครับก็ไปที่ LINE แอดก็ได้
อืม
LINE แอดก็คือมีเครื่องหมายแอดก่อนนะแล้วก็ KORY Kory แค่นี้เองมีเครื่องหมายแอดก็จะเข้ามาคุยมาซื้อน้ำปลาร้าปาโก้ก็ได้หรือเครื่องสำอางโครี่ซีรั่มหรือจะเป็นพริกกรอบคั่วงาหรือว่าจะเป็นเช่าอพาร์ตเมนต์ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนกหรือว่าตอนนี้ก็นำเข้าเนื้อวัวนะคะจากออสเตรเลียหรือทำเป็น
อ่า
organizer ทำ PR ทำพรีเซนเตอร์รับ talk สินค้าเรียกได้ว่าไม่เกี่ยงเงินน้อยไม่คอยวาสนาใครที่ว่าจ้างเราเราก็รับหมด
<laughs> อ่า การกุศลรับไหม
รับลืมเล่าไปเลยโก้เป็น
อ่ะ ให้
หนึ่งในผู้ก่อตั้งมูลนิธิโพธิปัญญา
โอ้
พาเด็กไปบวชที่ประเทศอินเดีย
โอ้
ซึ่งดูแล้วหน้าก็ไม่ให้อีกแต่เป็นคนใจทำบุญการกุศล เพิ่งพาเด็กไปอินเดียเมื่อตุลาที่ผ่านมา ไปเป็นรุ่นที่5แล้ว
นั่นไง
พาสามเณรไปบวชแล้วก็โครงการของเราก็จะมีทุกๆเมษาและตุลาก็สามารถไปที่เพจปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์ได้หรือมูลนิธิโพธิปัญญาตัวโก้เองก็ต้องบอกว่า ก็มีส่วนดีอยู่บ้างดังนั้นอย่ามองในแง่การแสดงหรือว่าน้ำเสียงที่ออกไปเพราะจริงๆแล้วเป็นคนที่จิตใจดีมาก
โอ้ยต้องอนุโมทนาบุญกับุ
สาธ
น้องโก้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูเป็นแก๊งค้ามนุษย์แต่ว่า <laughs> จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของผู้บำรุงธนุบำรุงศาสนานะครับไม่ใช่แก๊งค้ามนุษย์นะครับ
ใช่ บางคนก็คิดว่าเราเป็นคนที่แบบว่า ปากปลาร้า
นะ เออ แล้วถ้าใคร
จริงชอบนินทาคน
ซึ่งจริงๆก็ใช่แหละ ครับ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้เราต้องขอบคุณโก้มากๆนะครับขอบคุณมากครับโก้
ค่ะ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวพี่ชวนมา
ได้ค่ะพี่ตุ๋ย
คุยกันใหม่ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ
ได้ค่ะถ้าก่อนเรื่องอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตนะนี่ยังไม่พูดถึงวงการนางงนางงามเลยนะแต่เวลาหมดก่อนแล้ว
เรา นี่ไงนี่ไงเราเชื่อว่าออกจากนอกห้องส่งสถานีไปคุณก็ก่อเรื่อง
อ้าย ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะครับที่อยู่กับเรามาจนถึงวินาทีนี้หวังว่าเรื่องราวของโก้ทั้ง4เทปจะสร้างความสนุกสนานต้อนรับปีใหม่ให้กับคุณผู้ฟังและก็แฟนรายการเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณมากครับโก
ขอบคุณครับขอบคุณคร
้ ขอบคุณคุณผู้ฟังด้วัยนะครับสวัสดีครับ
บ บ๊ายบาย
พูดคุย เล่าหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในอดีต กับรายการเรื่องเก่าที่เรารัก